สวัสดีค่ะ กลายเป็นซาวหนังสยองขวัญไปเลย แวมไพร์ชัวร์ถ้าจะหลอนขนาดนี้ คลิปนี้ค่ะมาส่องความคิดเห็นชาวเน็ตหลังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปที่เขานำตัวอย่างวิดีโอคัมแบ็กอัลบั้มใหม่ของ Blackpink ที่ วาย จี ปล่อยออกมาให้ได้ชมกัน เอาไปแยกเสียงออกปรากฏว่ามีเสียงหัวเราะของผู้หญิง และมีเสียงสวดคำว่า BORNPINK อยู่ด้วย ในขณะเดียวกันก็มีแฟนๆชาวเน็ตคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า มาแนวแวมไพร์มีเขี้ยวรับฮาโลวีนแน่นอนฟันธง อันนี้น่ากลัวจริง เปิดตอนกลางคืนคือขนหัวลุก หลอนจริง เหมือนบทสวดอะไรสักอย่าง นึกถึงแม่มดยังไงไม่รู้ เอาดนตรีออกแล้วซาวสยองขวัญเลย นี่ว่าคอนเซปต์แวมไพร์สาวเลือดสีชมพูมีความเป็นอมตะความเป็นตำนานตัวแม่แน่ๆและนี่ค่ะก็เป็นคลิปตัวอย่างวิดีโอคัมแบ็กอัลบั้มใหม่ของ Blackpink ที่ แอค ลลิตา underscore หนึ่งเก้าเก้าห้า จี แอล เอาไปแยกเสียงออกแล้วแชร์ออกมาให้ได้ดูได้ฟังกัน พร้อมความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ต บอกเลยค่ะว่างานนี้รู้สึก วาย จี เล่นใหญ่มาก แอดฟังแล้วยังรู้สึกหลอนจริงอะไรจริง เชื่อว่าหลังปล่อยมิวสิกวิดีโอมายอดวิวต้องพุ่งกระฉูดแน่นอน ส่วนจะมาในคอนเซปต์ไหนนั้นค่ะก็ต้องมาคอยรุ้นและติดตามไปด้วยกันอีกทีนะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ